อัลติสน่าใช้งานมาอีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้ Toyota Corolla Altis นะคะตัว New หนึ่งจุดหก จี รถปี ยี่สิบเอ็ด สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่กำลังรอตัว New นะคุณพี่ภายในสีดำนะคะแนะนำคันนี้เลยใครสนใจนะคุณพี่นะห้ามพลาดเลยจริงๆมีพร้อมโปรโมชั่นพิเศษ ราคาดีนะคะจัดให้แล้วแน่นอนใครสนใจอย่าพลาดคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะวันนี้กลับมาเจอเจอกับรุ้งอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆขาในช่องรุ้งอัลติสรถมือสองนะคะวันนี้รุ้งพาพี่ๆมาชมอัลติสน่าใช้งานอีกหนึ่งคันนะคะบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้เป็นสีหายากด้วยนะพี่ๆและเป็นโฉม All New นะคะสำหรับใครที่กำลังตามหาอยู่นะจ๊ะเข้าใหม่สดๆร้อนๆสำหรับคันนี้นะคะนั่นก็คือ Toyota Corolla Altis นะคะตัว New หนึ่งจุดหก จี นะคะรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะพี่ขา รถเข้าใหม่สดๆร้อนๆนะคะปีใหม่นะคะแล้วก็ราคาดีนะคะคันนี้บอกเลยโปรโมชั่นจัดแน่นจัดเต็มให้แน่นอนนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่กำลังตามหานะคะรถสวยๆฟังก์ชันดีๆนะคะภายในต้องโดนแน่ๆเลยนะคะพี่ขาสำหรับคันนี้นะบอกเลยฟังก์ชันครบนะคะพี่ขาสวยๆแบบนี้ นะคะสวยๆแบบนี้แล้วสีหายากด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังตามหาอยู่นะจ๊ะ Toyota Corolla Altis นะคะสีน้ำเงินออกเทาๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ บอกเลยรีบติดต่อมาได้เลยนะจ๊ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้านะคะวันนี้รุ้งพามาเจอรถสภาพแรกเข้าสวยๆ แบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะตามช่องทางด้านล่างเนาะวันนี้รุ้งจะพามารีวิวทั้งภายนอกแล้วก็ภายในบอกเลยราคาดีไม่พอไมล์น้อยไม่พอนะคะสวยด้วยนะคะอ่ะ เรามาเริ่มรีวิวไปตั้งแต่ทีละขั้นตอนกันเลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้อย่างที่แจ้งเป็นโฉม All New นะพี่ๆนะคะเป็นโฉม All New โฉมด้านหน้านะคะพี่ๆขาสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆอ่ะพามาดูกันทีละขั้นตอนเลยดีกว่านะคะโฉมด้านหน้านะพี่ๆนะมีโครเมียมตัดหนึ่งเส้นนะคะพี่ขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะโลโก้โตโยต้านะคะพี่ๆขาก็เป็นโครเมียมนะคะเขามากะนี่ นะคะกันชนนะคะคุณพี่ที่เป็นสีดำด้านเนี่ยค่ะทะเบียน เก้าเก้าสามศูนย์เนี่ยค่ะถือว่าสวยมากเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาเนี่ยค่ะรถยนต์มือสองอยู่แนะนำคันนี้เลยนะจ๊ะอ่ะเนี่ยค่ะน้องคันนี้นะคะเขามากับสันเหลี่ยมคมเนี่ยค่ะเอ่อที่ฝากระโปรงเนี่ยค่ะครบๆแบบนี้เนาะแล้วก็นี่ นะคะไฟหน้านะคุณพี่นะคะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะดวงใสๆแก้วๆไม่มีรอยแตกขูดขีดร้าวเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหาอัลติสอยู่นะคันนี้แนะนำจริงๆนะคุณพี่นะนะคะอ่ะไปกันต่อนะคะในส่วนของด้านข้างนะคุณพี่สภาพอาจจะสกปรกนิดนึงนะคะพี่ขารถเพิ่งเข้าใหม่เนาะอย่างที่แจ้งรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆนะคะสภาพคันนี้นะคะพามาดูเลย เนี่ยค่ะโป่งซุ้มล้อคุณพี่แนบสนิทติดกันแบบนี้เลยนะคะไม่มีรอยบุบรอยแตกรอยขีดรอยลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะว่ารถที่บริษัทเพชรยนต์รับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้นะจ๊ะเล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนนะคะอ่ะมาดูกันใกล้ๆคันนี้นะคะได้ล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์นะพี่ๆนะดิสเบรกหน้าหลังจัดให้แล้วเรียบร้อยล้อเอ่อยางนะคะคุณพี่นี่ให้ดูใกล้ๆยางนะคะได้ยางปีใหม่มากๆนะคะยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคุณพี่ทุกอย่างสวยครบแน่นอนนะคะพี่ขาคันนี้พร้อมใช้งานเนี่ยบอกเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะคะพี่ขาคันนี้นะแจ้งอีกทีราคา ห้าแสนเก้าพัน บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ แปดพันหกร้อย ใครสนใจรีบติดต่อได้เลยนะจ๊ะอ่ะ นะคะกระจกนะคะนี่พามาดูนิดนึงเนี่ยจ้ะ กระจกนะคะโตโยต้ารอบคันเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะคะคุณพี่ขาแล้วก็ในส่วนของนี่ เนี่ยค่ะในส่วนของเอ่อตัว กระจกมองข้างนะคะพับเก็บระบบไฟฟ้านะคุณพี่นะมีแถบไฟเลี้ยวในตัวให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้สวยๆเดิมๆนะคะดีไซน์โครเมียมตัดสวยๆเลยจ้ะพี่ๆนะคะสวยมากๆนะคะพี่ขาสวยมากจริงนะคะแล้วก็ในส่วนของมือจับนะคะเป็นมือจับโครเมียมนะคุณพี่สวยๆเลยนะคะพี่ขาสำหรับใครที่กำลังมองหาอัลติสน่าใช้งานนะคะรถสไตล์ผู้บริหารอีกคันหนึ่งเลยนะคะพี่ขาส่วนใหญ่เดี๋ยวจะเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะนะคะเช็คเลยค่ะทุก หนึ่งหมื่น โลแน่นอนนะจ๊ะพี่จ๋านี่ให้ดูใกล้ๆนะคะภายในนะคะตกแต่งด้วยสีดำนะคะสวยๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆขาแล้วก็เบาะนะคะได้เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนะคะสีดำสวยๆแบบนี้จ้ะนะคะอืม สวยแน่นอนพี่ๆนะคะช่องพักเท้านะคะก็คือกว้างๆเลยนะคะดีไซน์นะคะนี่ให้ดูนะคะ เรามาเริ่มจากนี่เลยเสา A นะคะน็อตไม่มีขันไขขยับเลยนะคะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมพี่ๆนะคะสวยเดิมแน่นอนนะจ๊ะพี่จ๋าเสา B ด้วยเช่นเดียวกันนะคุณพี่นะนี่ นะคะน็อตไม่มีขันไขขยับเลยนะคะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะพี่พี่ขาน็อตไม่มีขันไขขยับจริงๆสำหรับพี่พี่ท่านไหนนะคะที่กำลังตามหา Toyota Corolla Altis นะคะแนะนำเลยจริงๆนะจ๊ะพี่จ๋าเชื่อถือได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะว่าพี่ไม่ได้รถที่ไม่สวยไปอย่างแน่นอนนะจ๊ะอ่ะมาดูกันต่อนะคะในส่วนของด้านหลังนะคะพี่ๆนี่ อันนี้ภายในด้านหลังนะคุณพี่นะคะกว้างๆจับใจแบบนี้เลยนะคะพี่ขาสวยเดิมแท้แน่นอนนะเบาะนะคะได้เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตเหมือนกันด้านหน้าเลยนะคะพี่ขาภายในเนี่ยบอกเลยพี่ๆทุกคนต้องการมากสำหรับภายในสีดำนะคะแล้วก็แอร์นะคะแอร์ด้านหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะคะประตูนะคะก็จะมีช่องเก็บของนะคะช่องเก็บขวดน้ำมาให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะกระจกอย่างที่แจ้งโตโยต้ารอบคันนะคุณพี่นะนะคะอ่ะมาดูในส่วนของด้านหลังนะคะด้านหลังเนาะเซ็นเซอร์ถอยมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสองจุดนะจ๊ะเซ็นเซอร์ถอยหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยสองจุดมีโครเมียมตัดหนึ่งเส้นนะคะไฟท้ายคุณพี่มาดูใกล้ๆนะคะนี่ ไฟท้ายนะคะพี่ๆขาได้เป็นไฟ แอล อี ดี Light Guiding นะคะดวงแดงๆโตๆใสๆเลยนะคะไม่มีรอยแตกรอยขีดรอยบุบรอยร้าวรอยแตกใดๆทั้งสิ้นนะคะรับประกันเลยว่ารถที่นี่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แน่นอนเล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนนะจ๊ะสีสวยสีแท้สีเดิมแน่นอนนะคะอ่ะพาพี่ๆมาดูกันที่ด้านหลังนิดนึงนะคะนี่ เปิดด้านหลังให้พี่ๆดูด้วยนะจ๊ะนี่จ้ะ นะคะในส่วนของด้านหลังบอกเลยฟังก์ชันครบๆนะคะพามาดูในที่โครงสร้างก่อนเลยนะคะนี่ โครงสร้างนะคะเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเนี่ยนะคะดูได้เลยน็อตไม่มีขันไขขยับไฟไฟแท้ไฟเดิมนะคะสีสวยๆสีเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะ นะคะอ่าเนี่ยสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะคันนี้ Toyota Corolla Altis นะคะตัว New หนึ่งจุดหก จี นะคะรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะสวยครบแน่นอนนะคะฟังก์ชันครบๆเนาะภายในนะคะนี่ค่ะด้านหลังนะคะพรมสักหลาดนะคะคุณพี่ขาสะอาดสะอ้านแบบนี้นะคะในส่วนของด้านหลังเนี่ยนะคะด้านล่างเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่ายางอะไหล่นะคะยางอะไหล่แม่แรงนะคะคุณพี่มีให้ครบๆเลยนะคะพี่ขาคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะนี่ ในส่วนของเขาเรียกว่าด้านบนเนาะคุณพี่นะคะสวยมากนะคะสำหรับด้านบนเนาะ นะคะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเลยนะจ๊ะสำหรับใครที่ชื่นชอบรีบเลยนะคะดอกเบี้ยพิเศษสุดตอนนี้นะคะอยู่ที่ สองจุดสี่เก้า เท่านั้นนะคะอ่ะมากันต่อนะคะในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวรุ้งขออนุญาตพาพี่ๆนั่งสักครู่หนึ่ง นะคะในส่วนของฝั่งคนขับนะพี่ๆนะคะก็นี่กระจกออโต้นะคะปุ่ม traction control กระจกออโต้หนึ่งบานนะคะแล้วก็จะมีที่เปิดปิดกระจกไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะอ่ะเดี๋ยวรุ้งขออนุญาตพาพี่ๆสตาร์ทรถนิดหนึ่งนะคะ อ่านะคะพี่ๆคันนี้นะคะแจ้งอีกทีนะคะราคา ห้าแสนเก้าพัน บาทนะคะพี่ขาคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพันหกร้อย นะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพันหกร้อย ใครสนใจสามารถติดต่อได้เลยนะคะอ่ะมาดูกันที่หน้าจอเรือนไมล์ก่อนนะคะหน้าจอเรือนไมล์คันนี้นะคะพี่ขาไมล์อยู่ที่แสนสี่นะคะสี่แสนสี่หกพันโลนะคะไมล์เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกับไมล์กอไมล์อย่างใดแน่นอนนะคะปุ่ม push start นะพี่ๆคันนี้จะให้มาทางด้านซ้ายแล้วเรียบร้อยนะคะตรงนี้ นะคะ ด้านซ้ายมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพวงมาลัยนะคะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะพี่ขาหุ้มหนังมาแล้วเรียบร้อยนะนี่ดูเลยไม่มีรอยถลอกใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่ขาไม่มีรอยถลอกใดๆทั้งสิ้นนะคอนโซลกลางนะคะก็จะมีเอ่อวิทยุนะคะแยกมาให้แล้วเรียบร้อยฟังได้ทั้ง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ซี ดี ใส่ฟังได้นะคะแล้วก็เออเขาเรียกว่าใส่เอ่อแผ่น ซี ดี ฟังได้นะคะเชื่อมต่ออะไรได้หมดเลยนะคะก็คือรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เนาะนะคะแอร์นะคะพี่พี่ขาได้เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะเกียร์ก็ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะคะมีการลื่นไถลให้แล้วเรียบร้อยนะคะดีไซน์นะคะเบรกมงเบรกมือนะคะช่องวางแก้วน้ำช่องเก็บของนะคะก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยเนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะคันนี้ Altis นะคะตัว New หนึ่งจุดหก จี รถปี สองพันสิบเก้า เออขออภัยค่ะรถปี สองพันยี่สิบเอ็ดนะคะราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาทนะคะคันนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพันหกร้อย นะคะใครสนใจรีบติดต่อได้เลยดอกเบี้ยพิเศษสุดตอนนี้นะคะอยู่ที่ สองจุ จุดสี่เก้า นะคะขออภัย สองจุดสี่เก้า นะคะข้าราชการพนักงานบริษัทเนี่ยนะคะมาออกคนเดียวจบเลยนะจ๊ะอ่ะขอรายได้สองเท่าของค่างวดนะคะอ่ะเดี๋ยวรุ้งขออนุญาตเนี่ยนะคะพาพี่ๆเนาะมาดูกันที่ห้องเครื่องนิดหนึ่งนะคะขออนุญาตเปิดฝากระโปรงสักครู่นะคะนี่ เนี่ย มาในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะพี่ๆขานี่เนี่ยพามาดูห้องเครื่องนะคะพี่ขาโครงสร้างเนาะนะคะพี่ๆเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเนี่ยค่ะน็อตไม่มีขันไขขยับเลย นะจ๊ะนี่ น็อตไม่มีขันไขขยับเนี่ยค่ะพี่ขาแล้วก็ในส่วนของไฟไฟแท้ไฟเดิมเนี่ยค่ะพี่ดูได้เลย นะจ๊ะนี่ น็อตน็อตเนิร์ดอะไรอย่างนี้นะคะไม่มีขยับเลยไฟไฟแท้ไฟเดิมเนี่ยโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเนาะนะคะเบ้าทั้งหลายเบ้าโช้คนะคะดูได้เลยนี่นะคะสวยๆเดิมๆนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะคันนี้ทนทานประหยัดน้ำมันนะคะประมาณ สิบหกจุดหก โลลิตรนะคะสำหรับอัลติสตัว New นะคะแล้วก็ดูด้านบนได้เลยว่าแผ่นฉนวนกันความร้อนอยู่ครบแน่นอนนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะคันนี้นะคะ Toyota Corolla Altis เนี่ย ตัว New หนึ่งจุด หก จี นะคะรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะมาในราคา ห้าแสนเก้าพัน บาทนะคะคันนี้ตัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพันหกร้อย ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า วันนี้รุ้งต้องขอลาไปก่อนฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วมาเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ